สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะวันหนึ่งใน1 2 3 Player Games นะฮะ แล้วก็แน่นอนผมต้องชวนคนมาบ้าน นะว่าเกมนี้มันเล่นแบบคนละโทรศัพท์ไม่ได้ ก็คือช่อง Big Boss เอ้ยนั่นแหละ คุณ Big Boss หรือว่าคุณ Yellow Stone นะปะ ปะแล้วก็โหมดนี้เนาะ มาแข่งกัน เกมนี้เป็นเกมแนวเลือก อะไรเงี้ยแล้วก็มาแข่งกันนะฮะใช่ไหม
ฮะ ไม่มีหลายด่านนะฮะ
ใช่ซึ่ง
มีหลายแมปมากมายที่เราให้เล่นนะฮะแล้วก็มีตัวละครให้ซื้อด้วย เกมบางเกมก็ยาก อย่างเช่นเกมนี้ผมไม่เคยเล่นผ่านเลย
คุณโดนมาเจอเทพซูโม่ของผมเหรอ คุณต้องพูดเสียงดังๆฮะไม่งั้น
ฮะ
โทรศัพท์ผมไม่ได้ยินเครื่องคุณนะ ไกล
คุณไก่
ซื้อบริการที่สุดที่ผมเคยเจอเลย นะฮะ
แพ้ได้ไงเนี่ย ขอบัฟขอบัฟขอบัฟ ไม่ได้บัฟ
อืม
ติดเสาอีกแล้ว แม่งบิ่งไปนู่นเลย
<laughs> Easy ฮะ โอ้โหยังไงตอนนี้ผมก็ชนะ คุณสู้ผมไม่ได้
คุณขี้โกงมากอ่ะ
โกงไรโกงไร
เอ้ากดผิดอีกแล้ว คุณ
เฮ้ย เฮ้ยคุณ อ้า คุณโกงว่าผม
แต่ไฟ
แง่
ตรงกลางตรงกลาง
Yes แต่มันต้องเป็นของฉันเพียงผู้เดียว
สมปอง
คุณพูดอะไรนะ
โอ้ โอ้ วายได้ เจ้าได้
ไม่นะ ก็เอเลี่ยนไปนะเอเลี่ยนแบบตีปิงปองไง
ตีปอง ตีปองนะครับผม
โอ้โหแค่นี้คุณยังตีแทบจะป้องกันแทบจะไม่ค่อยจะได้เลยมั้งเนี่ยคุณอะ
เป็น อะไรอ่ะ
ฮะ อู้ย เฮ้ยเราไปเร็วเฮ้ย easy หนึ่งแต้ม
คุณล้อเลียนคนอื่นแล้วคุณก็แพ้แม้แต่ในมินิเวิลด์คุณยังต่อยคุณโดนต่อยตายเลย
เอาได้เอาอะไรของเองแบต เฮ้ยแบตผมมันแย่จริงๆ
ชอบมาขึ้นอะไรตอนสำคัญสำคัญวันนี้
คลิปเยอะ อย่าใกล้กับอีกไม่น่าพูดเลย
ก็
เอาผมมา
ตืดตืด ตืดตืดตืด ตืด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  ตืด อุ้ยอู้โอ้อี โอ้ มันแม่นไปนะ เดี๋ยวมันไม่ใช่แล้วเดี๋ยว มันเร็วจัง
ว้าย
เด้งขนาดนั้นคุณก็ไม่ผ่านอะ เฮ้ย มันจะมอง อันนั้นดอกง่ายมากเลยนะ อันนั้นไม่ได้หกอ่ะ ฮะ เราจะเซ็น
ด้วยเกมยิงฐาน
แต่ตอนแรกคุณแม่มาก่อนเลยผมเคยมองไปแล้วปู
What คุณ
ถือปืน
โง่มากครับที่มองเป็นปู
ปูถือปืนอะ
สมองน่าจะไม่มีฮะคุณน่าจะลืมพกสมองมาฮะตอนเด็กๆ
ตามมาแล้วก็บอกแล้ว เอาหัว
เราควรดักไม่เราควรดักทางนี้ก่อน
ชากระสุน
ไอ้ขี้โกงอ่ะนะเนี่ย แม่งไก่ทำได้แค่ดักว่ะโอ้นึกว่าจะเก่งจริง
คุณนี่
อย่าเอ๋อน้องอย่าเอ๋อไอ้หน
ผมไม่ได้ผมเมื่อูกี้ผมมีแค่นัดเดียวผมยิงคุณตายเลย ตายคู่
แต่คู่ไหน
ผมไม่ยอมแพ้หรอกเว้ยผมก็ชนะดอกนี้
ขอให้มันจริงนะฮะ
นี่ก่อน
มาทำไมเนี่ย
เย้
แก โกงอะคุณเอ๋แบบเนี้ย
ผมไม่ได้แอบมันที่แอบก็ต้องแอบดิ เขาสร้างมาให้เราแอบ
ผมเริ่มด่านมีต้องเยอะแยะทำไมต้องเอาเนี่ย เฮ้ยอะไร
ไปดีกว่า
เฮ้ยอย่าไก่ดิทำตัวไก่หนู
อ๋อผมไม่ได้ไกล ผมเป็นคนดีนะ
เฮ้ย ขอโทษทีคุณเป็นโง่
อ้าว
โง่น่ะ
ช่วยรางวัล
แล้วคุณ
ผมแค่โอ้โหที่แอบไอ้อ้วน
โอเคฮะ โอเคหอปากของคอคลิปนี้ ใครที่ชอบนี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะฮะก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ